คราวนี้เรามากันที่ Route 3060 ลานกางเต็นท์ พวกเราก็เริ่มกันที่กางเต็นท์แล้วก็จัดของเข้าไปในเต็นท์ รวมทั้งปูที่นอนไว้ก่อนเลยครับ
แล้วอะไรที่เป็นฟองอะพี่ ของพี่อะ พี่หมี ฟองพี่อะ นี่เลยซัปโปโรเลย โอ้ยโฆษณาเบียร์ มีอาซาฮีด้วย โอ้ครบ เดี๋ยวให้ผมพร้อมก่อนเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมเอานี่ลง
เงียบ
เอานี่ลงตรงนี้ กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นหอมมากจริงๆ กินกันยาวยันมืดอ่ะ แล้วค่อยเอาเบียร์มาเปิดเย็นหรือเปล่า เยี่ยมมาก
เลยครับ
อันนี้เสร็จแล้วรอนี้ แต่ข้าวเหนียวไม่รู้จะอุ่น
เรานัดกันไว้ตอน 10 โมงเช้า แล้วก็มาถึงก็กางเต็นท์แล้วก็ ทาร์ปส่วนรวมไว้ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เมฆมาก ลม ก็ตอนนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือเต็นท์ของผมนะครับ ที่จอดรถก็มีอยู่ทางด้านหน้าของ ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดมากๆเลยครับ พนักงานดูแลเป็นอย่างดี วิวในมุมสูงของสถานที่นี้ก็สวยงามล้อมรอบไปด้วยภูเขา รวมทั้งมี ไร่ ของชาวบ้านซึ่ง ทำการเพาะปลูกอยู่รอบๆนะครับ เราก็มองเห็นเต็นท์ที่เรากางกันอยู่เนี่ยนะครับ ในมุมสูงนะครับนี่ก็บินลงต่ำมาผมก็ เพิ่งหัดบินโดรนได้ไม่นาน ตอนนี้ผมก็ใช้โหมด follow ของ ตัวโดรนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชำนาญมากนัก จะเห็นได้ว่าเรา กางเต็นท์เสร็จแล้วแล้วก็มีส่วนกลางนะเห็นเพื่อนๆนั่งอยู่ตรงด้านขวามือครับ ผมก็กำลัง เดินไปที่ แปลงของดอกไม้ซึ่งเป็นลานอีกลานหนึ่งสามารถกางเต็นท์ ด้านหน้าได้นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงของดอกไม้สวยงาม มีชิงช้าอยู่ด้านขวามือ มองย้อนกลับไปก็ เพื่อนๆจะเห็น ควันไฟที่ชาวบ้านเขาเผา ทำไร่กัน นี่ก็อยู่ในมุมสูงซึ่งมองเห็นเพื่อนผมคนหนึ่งเดินเข้าไปใน เต็นท์ส่วนกลางนั่นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าประทับใจอยู่บน เนินเขา ตอนนี้ผมก็บังคับโดรนลงมาบินต่ำ ผ่านหน้าเต็นท์ของเพื่อนๆแล้วก็ส่วนกลางที่เรา ตั้งไว้เพื่อจะ รับประทานอาหารดื่มแล้วก็คุยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามบังคับโดรนให้บินไป รอบๆบริเวณ ที่ ใช้กางเต็นท์กันนะครับ จะเห็นว่ามีถนนเข้าถึง จุดกางเต็นท์ ทำให้สามารถขนของลงแล้วก็ กางเต็นท์ได้ง่ายนะครับนี่นะครับเป็นบริเวณกว้างๆครับที่บินมาทาง ด้านหลังของบริเวณที่เรากางกันนะครับก็ยังมีพื้นที่ที่ใหญ่มากอยู่นะครับ ทางด้าน ขวามือก็เห็นที่จอดรถตรงนั้นก็จะมีห้องน้ำอยู่ครับนี่ บินขึ้นมาในระยะสูงขึ้นมาอีก ก็มองไปเห็นภูเขา อยู่ด้านหน้าตรงนั้นเป็นลานกางเต็นท์อีกอันหนึ่งซึ่ง อยู่หน้าแปลงดอกไม้ ก่อนที่เราจะเข้ามากางเต็นท์ มีผู้พักเข้ามาพักอยู่ตอนนี้เขาถอนสมอออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่างโล่งอยู่นะครับ ย้อนหันกลับมาทางทิศที่เรากางเต็นท์กันอยู่ก็จะเห็นมี ที่สำหรับตั้งแคมป์ไฟ ด้านขวามือนี่ครับ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ นี่ก็คือผมเองนะครับชายอายุ 70 ปีที่พยายามออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งกับน้องๆเพื่อความแข็งแรงนะครับเพื่อนๆที่อายุเท่าๆกันก็ ลองออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ดู จะรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นอันนี้ก็เป็นแปลงดอกไม้ที่ทางลานปลูกไว้ให้ ชมนะครับ นี่คือภาพในมุมสูงขึ้นไปอีกนะครับที่ผมบินโดรนขึ้นไปนะครับจะเห็น ภาพของลานทั้งหมดที่อยู่สูงสุดในลานนี้นะครับ แต่ว่าก็มี ที่อื่นๆอีกหลาย ลานที่อยู่ต่ำลงไปแล้วก็อยู่เสมอกันซึ่งผมยังไม่ได้ เดินเข้าไปสำรวจดู ก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามเห็นภูเขาอยู่ไกลๆด้านนู้นนะครับ บริเวณทั้งหมดก็เป็นอยู่ใน บริเวณของการทำกสิกรรม ด้านข้างจะเห็นบ่อน้ำทางซ้ายมือนะครับ เป็นบ่อใหญ่เลย นี่ก็ ตัวลานที่พวกเรากางเต็นท์กันอยู่ เป็นภาพที่สวยงาม มากๆครับ เพื่อนๆมาก็คง ไม่ผิดหวัง ครับ เราเลือกกางเต็นท์ตรงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก อยู่บนเนิน เตี้ยๆนะครับ ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นหน้าผา มองออกไปก็เห็นทิวทัศน์ของ ไร่ของชาวบ้านที่เขาปลูก ต้นไม้ แล้วก็พืชผักต่างๆนะครับ ในมุมสูงตอนเย็นนี้ก็ มีแสงแดดส่องมาหน้าเต็นท์เราพอดี ซึ่งเราก็ นับว่าโชคดีที่มากลางในหน้าฝนอากาศไม่ค่อยร้อนมาก มีลมแรงเป็นช่วงๆนะครับ แต่ตอนช่วงเย็นนี้ ก็ไม่มีลมพัดมากเท่าไหร่ ตอนนี้เราหันกล้องไปทางด้าน ตรงข้ามกับพระอาทิตย์นะครับ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ในวิดีโอช่วงนี้จะเห็น เต็นท์แล้วก็หลังคาทาร์ป ต่างๆนะครับ โดนลมพัดแรงพอสมควร เต็นท์ผมก็เป็นเฟล็กโบ ซึ่ง มีโครงที่แข็งแรงก็ไม่ค่อยกระพือเท่าไหร่ นะครับ ลมก็มีแรงเป็นช่วงๆครับ แต่ก็พอทนได้ ช่วงที่เราอยู่ที่นี่ก็เจอฝนเป็นพักๆนะครับ ก็มีสาดเข้ามาบ้างเล็กน้อย รถที่เพื่อนๆเห็นนั้นเป็นรถกอล์ฟไฟฟ้า ซึ่ง พนักงานใช้สำหรับส่งอาหารแล้วก็ช่วยเหลือเราในการ ขนของนะครับ ก็วันที่ไปก็เจอ น้องแบงก์กับน้องแขกนะครับ ซึ่งเป็นพนักงาน สองคนตอนที่เราเข้าเช็คอิน เขาก็ช่วยเหลือเราในการกางเต็นท์ และ ขนของต่างๆนะครับ ผมก็ให้ค่าทิปเข้าไปเล็กน้อยเป็นสินน้ำใจนะครับ เขาไม่ได้เรียกร้องอะไร นั่นนะครับ รถกอล์ฟที่วิ่งไปนั่นนะครับ เขาใช้บริการ พนักงานก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือ อย่างดีนะครับ ในการกางเต็นท์แล้วก็ขนของ ฝีมืออาชีพมากครับ ไม่ต้องบอกเลยว่าจะทำอะไร เขากางได้ดีมาก วันนี้คือวันที่เราจะเดินทางกลับนะครับหนุ่มก็ คนที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ สมาชิกคนหนึ่งซึ่ง expert เรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะครับหมีก็เข้ามาช่วย ผมก็คอยรอกินนะครับ เมื่อวานหลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นกันเสร็จเราก็ตัดสินใจว่า จะเก็บของบางส่วนขึ้นรถไปนะครับ ก็เหลือไว้แต่ที่เราจะดื่มอะไรกันเล็กน้อย เช้าขึ้นมาก็ เหลือให้เก็บอีกเล็กน้อยเท่านั้น อันนี้เราก็เดินไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารนะครับ ตัดสินใจว่าเช้านี้จะไม่ทำอะไร กินนะครับ เพื่อความสะดวก กินเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ ออกเดินทางกลับบ้านกันครับ บรรยากาศของร้านอาหารและจุดลงทะเบียนก็อย่างที่เห็นนะครับ รถกอล์ฟก็จอดไว้เตรียมพร้อมที่จะบริการ มาทุกอย่างที่นี่ก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับ เพื่อนๆลองแวะมาเที่ยวดูนะครับ ก็ น่าประทับใจ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้กับร้านอาหารมองตรงไปเห็นภูเขา หนุ่มบอกว่าถ้ายอดมีหิมะเหมือนภูเขาฟูจิเลยครับ